ถ้าเกิดว่าเราสามารถแบบว่าบอกกับผู้นำประเทศได้ <laughs> เราเราจะบอกให้เขาปรับเปลี่ยนอะไรตรงไหนบ้างไหมฮะ
ผมว่าเปลี่ยนคนดีกว่า
อุ้ย
ลาออกค่ะ
อุ้ย ตายแล้ว
ถ้าไม่ไหว
เออ
ก็ไปพัก
อ๋อไม่ไหวก็ไปพัก
ก็อยากฝากบอกว่าคือเปลี่ยนดีกว่า
เปลี่ยนคือหมายถึงเปลี่ยนความคิดหรือเปลี่ยนอะไรฮะ
เปลี่ยนคน
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ The Tiger Vox Pop คุณผู้ชมครับ วันนี้เราพามาบุกถึงที่ไบเทคบางนาฮะ วันนี้มีงาน Commart นี่ข้างในก็จะรวมสินค้าไอทีแต่นั่นไม่ใช่ประเด็นสำคัญครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปพูดคุยกับพวกพวกพี่ๆฟรีแลนซ์ที่เขาอยู่ข้างในนะฮะไม่ว่าจะเป็น พริตตี้ MC นะฮะ staff stage ต่างๆนะครับที่ทำงานอยู่ข้างในว่าเฮ้ยไอช่วงเวลาที่ล็อกดาวน์เนี่ยเขาได้รับผลกระทบหนักขนาดไหน หรือว่าเฮ้ยเขารู้สึกยังไงกับการล็อกดาวน์ที่มันโอ้โห นานเหลือเกินแล้วเขาไม่บางคนถึงกับไม่มีงานเลย นี่ได้กลับมาทำงานแล้ว ไปถามความรู้สึกของเหล่าฟรีแลนซ์กันเลยฮะตามผมมาครับคุณผู้ชมฮะมาเลย
ชื่อการค่ะ
เกตค่ะ
การเกตไอช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยเราโดนผลกระทบหนักขนาดไหน
ก็หมดตัว
เฮ้ย
จริง
หมดตัว
เงินเก็บหมดตัวเลย
งานเนี่ยถ้าจากร้อยเปอร์เซ็นต์เหลือกี่เปอร์เซ็นต์
ศูนย์
อุ้ย ศูนย์เลยเหรอ
ใช่ใช่เพิ่งจะมีนะ
ก็คือเอาเงินเก็บมาใช้เกลี้ยง
ขายสมบัติด้วย
โอ้โหถึงก็ต้องขายสมบัติกันเลยทีเดียวเชียวนะฮะแล้วถ้าเกิดว่า มาอีกระลอกหนึ่งอะ
จะขายอะไรได้ <laughs> ไม่มีอะไรให้ขายแล้ว
โอ้ย
โอ้โห
ชื่อมีมี่ค่ะ
อะไรนะ
มีมี่
มีมี่
ทะเลทราย
โอ้โห
แห้งแล้ง
แหม มีมี่ทะเลทรายนะฮะช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยคือได้รับผลกระทบหนักขนาดไหนฮะ
ก็ต้องเปลี่ยนอาชีพเนาะแบบแบบก็เปลี่ยนอาชีพไปเลยไม่ได้ทำแบบฟรีแลนซ์เลยค่ะ
อ้าวแล้วไปทำอะไรฮะ
ขายขนมค่ะใช่นี่ก็
นี่ก็ไม่ทำงานประจำเพราะว่างานแบบฟรีแลนซ์แบบแทบไม่มีเลย
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรฮะ
ชื่อบิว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 
คุณบิว
ค่ะ
นะฮะถามก่อนเลยว่าในช่วงโควิดที่ผ่านมา เจอผลกระทบหนักขนาดไหน
ผลกระทบหนักไหมก็กระทบหนักนะ แต่ว่าเราโชคดีไงเรามีไลฟ์เราก็จะอาจจะไม่โดนเหมือนคนอื่นเขาเยอะแต่ว่าเพื่อนๆก็หนักเหมือนกันหนักหน่วงหนักหน่วง
สวัสดีครับผมชื่ออะไรฮะโอ้โหมันไหว้สวยด้วยนะชื่ออะไรฮะ
เป็นคนมีมารยาทค่ะชื่อเมย์ค่ะ
อยากจะรู้ว่าเป็นฟรีแลนซ์แบบนี้เราได้รับผลกระทบไหมจากการระบาดของโรคโควิดจากการล็อกดาวน์ประเทศเนี่ย
ถ้าเกิดเป็นงานอีเวนต์เนี่ยถ้าเรายังรับงานอีเวนต์อยู่เราก็คือปิ่วไปเลยดีว่ายังมีงานเสริมบ้างที่ไม่ใช่อีเวนต์แต่ก็กระทบเยอะ
โอ้โหจากร้อยเนี่ยถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เหลือเท่าไหร่
เอาช่วงแรกๆนะ ก็ เก้าสิบเลยไหมคิดว่าประมาณนั้นสำหรับเมย์นะ
คือหายไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่คืออาจจะเป็นเพราะว่าเราอาจจะไม่ได้แบบคือพอเห็นว่าเป็นโควิดด้วยเราก็กลัวด้วยไงเออก็เลยก็เลยไม่รับ
อะไรเข้ามาก็
เออไม่รับด้วยแล้วก็ หายไปด้วย
อ่า
ชื่อฟางค่ะ
ชื่อฟางคุณฟางครับ
เรียกคุณหญิงได้ไหม
คุณหญิงฟางอ้าวคุณหญิงฟางฮะไอช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยคุณได้รับผลกระทบหนักขนาดไหน
ถ้าเป็นงานพริตตี้ใช่ป่ะสามสิบ
จากร้อยเหลือสามแต่ยังพอมีบ้าง
ไม่จากหนึ่งร้อยบาทเหลือสามสิบบาท
เฮ้ยหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เหลือสามสิบเปอร์เซ็นต์
เออ
เออคือ
ว่าถ้าเผื่อปีที่แล้วนะแต่ถ้าปีเนี้ยแต่ถ้าปีก่อนหน้านั้นอะศูนย์ศูนย์เลย
ไม่มีงานเลย
ไม่มีเลยก็คือตกงานมาสองปี
อยู่ยังไงอยู่ยังไง
ก็เกาะคนอื่นเขากิน ได้ไหมพี่จี้
เฮ้ยเก่านี่
ได้ไหมพี่จี้ก็ทำงานไลฟ์อะไรเงี้ยก็จะมีงานอื่นปรับไป
ก็คือก็มีงานไลฟ์เพิ่มเข้ามา
ใช่
ก็ยังพออยู่ได้
อยู่แล้ว
ชื่อกิ่งค่ะ
ชื่อกวางค่ะ
ช่วงโควิดที่ผ่านมาช่วงล็อกดาวน์เนี่ยโดนผลกระทบหนักขนาดไหนครับ
ก็หนักอยู่นะคะสำหรับงานอีเวนต์ก็หายไปเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยแหละ
เออ
สำหรับกวางนะคิดว่าเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเพราะว่าอยู่แต่บ้านจริงๆงานอีเวนต์ทุกวันหายหมดเป็นปีๆเลยนะ
อ่ะโอเคสวัสดีนะครับผม
ขอบคุณค่ะ
ยังโอ้ยังไม่เริ่มนะฮะชื่ออะไรแนะนำตัวก่อนฮะ
ชื่อซีซ่าจากแอดไวค่ะ
ซีซ่านี่ใช่แบบสลัดไหม
ไม่ใช่แต่เขาจะอยากจะกินก็ได้นะ
อ้าวโอเคถามก่อนเลยว่าไอ้ช่วงโควิดที่ผ่านมาได้รับผลกระทบหนักขนาดไหนจากจากร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยเหลือสักเท่าไหร่งาน
จากร้อยเปอร์เซ็นต์ก็เหลือเหลือศูนย์เปอร์เซ็นต์เลยสิช่วงนั้น
ไม่เหลืออะไรเลย
ไม่มี
แล้วอยู่ยังไงอยู่ยังไงฮะ
เกาะแม่
อ๋อ โอเคอันนี้ไม่ขำอันนี้คือเรื่องจริง
เอ้ยอันนี้คือเรื่องจริงอันนี้คือเรื่องจริงเนื้อตามีสาระดูดูดูมีสาระนี่ตามไม่กระพริบเลยนะ
โอเคไม่กลัวโอเคไม่มันคือเรื่องจริงที่แบบเศรษฐกิจพอเศรษฐกิจมันแย่เนี่ยมันทำให้ฟรีแลนซ์เนี่ยงานไม่มีแล้วมันล็อกดาวน์อีก
คือด้วยความที่ว่ามีเพื่อนๆเนี่ยเป็นเจ้าของธุรกิจเกี่ยวกับพวกบาร์หรือว่าร้านเหล้าค่อนข้างเยอะค่ะเพื่อนๆก็คือจะมีผลกระทบเขาก็ตอนนี้ก็บางคนก็ทำอะไรไม่ได้บางคนก็ถึงขั้นปิดกิจการยกเลิกไปขายก๋วยเตี๋ยวกันแล้วก็มี
โอ้ยจริงเหรอจากจากร้านเหล้าจากผับจากบาร์กลายเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวซะแล้ว
ใช่ก็คือแบบเหมือนแบบบางคนก็เซ้งไปบางคนก็ปิดกิจการถาวรเลยใช่
ทำไมเศรษฐกิจมันถึงแย่ขนาดนี้ทำไมฮะ
อุ้ยคุณก็ต้องพิจารณาตัวเองนะคะ
อ้าวผมเหรอเอาไม่ใช่พี่ผมเหรอฮะผมผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะดิ
เออเออเออคือจริงๆแล้วมันมันด้วยองค์ประกอบหลายๆอย่างเนาะจริงๆก็หลายๆภาคส่วนอ่ะก็ต้องคือต้องช่วยเราบ้างใช่ไม่ใช่เราช่วยตัวเองหรือว่าช่วยช่วยกันในเขาเรียกว่าอะไรนะใน part ของที่เป็นฟรีแลนซ์แต่ว่าทุกภาคส่วนคือมันมันต้องช่วยเหลือเกื้อกูลกันเนาะมันจะได้ขับเคลื่อนไปได้ทั้งประเทศ
อ่า
สวัสดีค่ะโนเกียค่ะ
อ่ะ ได้รับผลกระทบยังไงบ้างเจอโควิดแบบนี้
ก็อย่างแรกเลยคือออกจากบ้านไม่ได้เที่ยวไม่ได้ที่สำคัญ แล้วก็งานอีเวนต์เนี่ยก็หายไปเลยนะก่อนหน้านี้อันนี้ยังดีที่แบบมีงานออนไลน์งานทางโซเชียลต่างๆบ้างแต่ว่าคนอื่นที่จากที่ฟังมาคือเขาก็ไม่ได้รับงาน MC ด้วยไม่ได้แบบมีอะไรทางโซเชียลมากนะเขาก็เลยไม่ได้งานตรงนี้ค่ะก็เลยต้องรองานอีเวนต์แบบมา
ครับผมอ่ะสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับพี่ชื่ออะไรฮะ
เออผมไบร์ทจากอาเซียไฮ Channel ครับ
นี่หลายคนน่าจะเคยเห็นกันอยู่แล้วมาเดินงานไอทีแบบนี้
ครับ
ถามก่อนเลย ผลกระทบจากโควิดที่ผ่านมาเนี่ยโดนไหม
ถ้าเรื่องงานของผมจะไม่ได้กระทบมากสักเท่าไหร่
เพราะว่าเป็นคอนเทนต์ออนไลน์
ส่วนใหญ่ของผมทำคอนเทนต์ลงออนไลน์คอนเทนต์ของผมทำอยู่ที่สตูดิโออ่าแล้วเวลาออกไปข้างนอกก็ไม่ไม่ได้มีความจำเป็นจะต้องปฏิสัมพันธ์กับมนุษย์อะไรมากมันเป็นคอนเทนต์ทดสอบอุปกรณ์ซึ่งมันใช้คนน้อยคือหลายคนที่ทำงานอยู่ที่ ร้านอาหารร้านนวดก็คือไปหมดกลับบ้านหมดร้านอะไรที่มันจำเป็นจะต้อง on-site ใช่ไปหมด คือไอการเลื่อนเนี่ยมันมันเลื่อนได้เพียงแต่ว่ามันไม่มีมาตรการอะไรมารองรับมันก็เหมือน
พวกเขาเลย
มันก็เหมือนฆ่าเขาดีๆนี่เองครับเขาถามไปปุ๊บก็ไม่ตอบ
เออ
พอจะมีงานมาปุ๊บก็อ่ามีโควิดระบาดจะจัดอีเวนต์อะไรก็ลำบากไปหมด
นั่นนะสิ
ครับ
นะครับ
บางทีเขาก็ต้องเปลี่ยนอาชีพไปเลยอย่างเงี้ยเสียดาย
ครับผมถ้าเกิดว่าเราสามารถแบบว่าบอกกับผู้นำประเทศได้ <laughs> เราเราจะบอกให้เขาปรับเปลี่ยนอะไรตรงไหนบ้างไหมฮะ
เอ่อถ้าบอกผู้นำประเทศได้คือเปลี่ยนผมว่าเปลี่ยนคนดีกว่า
อุ้ย
เปลี่ยนมันมันเหมือนทดลองวิทยาศาสตร์มันลองมาแล้วหลายปีเออก็แค่เปลี่ยนก็ถ้ามันแย่ก็เปลี่ยนก็แย่ก็เปลี่ยนแต่แต่มันไม่ใช่การที่เรารู้ว่าอะไรที่มันไม่ work แล้วก็ใช้ต่อ
ดันทุลังไปเรื่อยๆ
อันนี้ไม่ work
อันนี้ไม่น่า work
ลาออกค่ะ
อุ้ยตายแล้ว อ่ะถ้าถ้าเกิดว่าท่านท่านไม่ออกอย่างเงี้ยเออท่านจะไม่ออกท่านท่านจะอยู่เป็นเป็นที่พึ่งของประชาชนท่านบอกแล้วจะสู้ไปด้วยกันเออทีนี้อยากให้ท่านปรับตรงไหนไหมเออ
อืม
ปรับทุกส่วนเลยอะค่ะ
ทั้งหมดเลยก็ได้นะ
มันจะปรับเยอะไปหรือเปล่าอ่ะ
ทั้งหมดเลยก็ดีค่ะ
<laughs> โอเค
เปลี่ยนนะประเทศต้องเปลี่ยน
ประเทศเนี่ยไอ้ต้องเปลี่ยนหมายถึงว่าเปลี่ยนวิธีการคิดเปลี่ยนมุมมอง
เปลี่ยนนายก
ลาออกค่ะ
ลาออกเหมือนกันค่ะไม่ต้องปรับแล้วค่ะลาออกเลยค่ะ
ไปค่ะ ออกไปนะคะประเทศจะเจริญมากกว่าเยอะเลยค่ะ
อันนี้เป็นความเห็นเฉยๆ
อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัว
ความเห็นว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าท่านลองออกไปดูอะไรเงี้ยแล้วให้คนอื่นเข้ามาก็อาจจะแบบดีขึ้นดีขึ้น
ใช่
ก็อยากฝากบอกว่าคือเปลี่ยนดีกว่า
เปลี่ยนคือหมายถึงเปลี่ยนความคิดหรือเปลี่ยนอะไรฮะ
เปลี่ยนคน ล้อเล่น
หยอกหยอก
หยอกหยอกหยอกรักรักรัก
ถ้าไม่ไหว
เออ
ก็ไปพัก
อ๋อไม่ไหวก็ไปพักหมายถึงว่าเออไปนอนพักเยอะๆแล้วมาตื่นมาทำงานใหม่ถูกไหม
ก็ก็ถ้าคิดว่าทำแล้วดีก็ทำแต่คือที่เห็นก็เห็นเห็นกันอยู่มันดีไหมล่ะ
นั่น
แหละเออก็ก็คิดเอาเองคือก็โตๆกันแล้ว
เออนั่นแหละ
เออเดินไม่ไหวก็พักหรือถ้าแบบ
เดินเดินไม่ไหว
หมายถึงเนี่ยแม่มันเดินไม่ค่อยไหวใส่ส้นสูงเยอะไปหน่อย
ก็พักได้นะเนี่ยคุณอ่ะคุณอ่ะถ้าคุณไม่ไหวคุณก็ไปพักได้
ใช่ใช่หรือถ้าเราคิดว่าเออสมองเรามันไม่แล่นแล้วว่าก็เลิกทำไปหมายถึงเนี่ยเนี่ยถ้าเกิด
ทำงานอย่างเงี้ยเออสมองไม่แล่นก็ก็เลิกทำได้
คือให้คนที่เขามีความคิดอะไรอย่างเงี้ย
เออให้คนที่มีความคิดความรู้มากมากกว่าคุณอะไรอย่างเงี้ย
เราก็ต้องแบบเฟดตัวเองออกไปคือควรรู้ตัวเองได้แล้ว
โอเคนะครับ
ก็คือคำด่าทั้งหมดที่มีบนโลกใบนี้เอ้ไม่ใช่ดิคำชม
คำชมนะคำชม
นะคะก็ฝากจะไปชื่นชมด้วยว่าช่วย ปรับปรุงตัวเองดูโน้ตไม่คือจะบอกว่าไม่ไม่ไม่ไหวอย่าฝืนแค่นั้น
ไม่ไหวนี่อะไรไม่ไหวอะ
คนเราไม่ได้เก่งทุกด้าน
เออ
เอออย่า
ให้ให้
ไม่ต้องให้คนที่เขาเก่งอะทำไป
อืม
ไม่ไม่ต้องร้องไห้
เออ
ไม่ต้องเหมาหมดแค่นั้น
ถ้าเกิดว่าสามารถบอกกับผู้นำประเทศได้อยากจะพูดอะไรฮะ
อยากพูดว่าออก ก็อยากให้เขาปรับปรุงเรื่องความรวดเร็วในการแก้ปัญหา แล้วก็เหมือนกับเขามีปัญหาเรื่องการจัดการลำดับขั้นตอนในการแก้ปัญหา เรื่องงบอะไรต่างๆนะคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะ
จัดการให้มันดีกว่านี้ปรับปรุงให้มันดีกว่านี้
ใช่เร็วกว่านี้ด้วยค่ะ
ครับผมอ่ะโอเคนะฮะนั่นแหละครับและนี่ก็คือความเห็นส่วนใหญ่นะครับของคนที่เป็นฟรีแลนซ์ทำงานฟรีแลนซ์ไม่ว่าจะเป็น พริตตี้ MC staff หรือว่าอีกหลาย ๆ คนที่ทำฟรีแลนซ์ได้รับผลกระทบหมด จากการที่ประเทศล็อกดาวน์มานะฮะแล้วนี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งที่ได้กลับมาทำงานนะครับมีอีกหลาย ๆ คนที่ยังไม่สามารถกลับมาทำงานได้ อย่างคนที่ทำงานในสถานบันเทิงผับบาร์คาราโอเกะเงี้ยก็ยังไม่สามารถกลับมาทำงานได้นะครับพวกเขาก็ต้องแบบโอ้โห นอนอยู่บ้านไม่มีงานต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ก็นั่นนะฮะฝากถึงท่านผู้นำหรือว่าคนที่สามารถขับเคลื่อนประเทศได้ก็ อะไรที่ทำให้ประเทศเราเจริญได้ก็ก็ช่วยๆกันนะครับก็เป็นเสียงจากประชาชนนะฮะที่อยากจะผลักดันประเทศให้มันดีมากขึ้นนะครับเอาล่ะคุณผู้ชมอย่าลืมฝากติดตามนะฮะรายการ The Tiger Vox Pop กันด้วยนะครับก็เราจะมาคุยประเด็นต่างๆที่มันเกิดขึ้นในประเทศไทยกันเอาล่ะคุณผู้ชมกดไลค์กด Subscribe ติดตามกันด้วยนะครับตอนนี้ผมขอไปเดินทัวร์งานต่อก่อนแล้วกันบ๊ายบายครับคุณผู้ชมไปก่อนนะบ๊ายบาย